สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขอแนะนำร้าน Inbackm termgame เป็นเพจเติมเกมออนไลน์ที่มียอดผู้ติดตามเพจหลักมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คน มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ให้บริการที่รวดเร็วทันใจ และที่สำคัญเลยคือ ประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ รับประกันความปลอดภัยเลย ลองดูราคา Kingdom Pass สิ ถูกมาก ขนาด Kingdom Pass ยังถูกขนาดเนี้ย แล้วแพ็คอื่นจะถูกขนาดไหน ใครสนใจก็สามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ ไอ ดี ลองอ่าเราจะมาทำทีมแปลกๆกันดีกว่า เป็นเซตเดิมนี่แหละ meta แต่ว่าท็อปปิ้งเนี่ยโคตรพิสดารนะครับทุกคน นี่สำหรับป้าโฮลี่ก็อาจจะเคยเห็นกันแล้ว เป็น cool time ผสมกับลดความเสียหายนะครับ เคปลดความเสียหายล้วน ตัวที่แปลกที่สุดเนี่ยยอมรับเลยว่ายังไม่เคยจัดแบบนี้เลยนะ นางฟ้าทะเลนะครับ สาย cool time ล้วน <laughs> ปกติอะนางฟ้าทะเลมันต้อง fix เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ cool time มากกว่า สิบเอ็ดจุดแปด มันเล่นจนเบื่อแล้ว ดังนั้นเรามาลองเปลี่ยนดู เป็น cool time ล้วนนะครับ ออฟลองก็ลดความเสียหายนะครับ ราชินีเป็นแบบผสมผสานมี damage มานิดนึง เพราะว่าขืนเป็น cool time ล้วนทั้งคู่เนี่ยไม่น่ารอดนะครับทุกคน แกะก็เป็น cool time ล้วน อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูเลยดีกว่าว่ามันจะสุดไหม ไป ไล่ตีกันไปเรื่อยๆนะครับ ขออนุญาตตีเป็นพวก meta สองแท้งหนึ่งแท้งนะครับ ถ้าเป็นซีรอนนี่อาจจะแก้ทางไปเนอะ เพราะว่าน่าจะชนะยาก อ๋อ cool time อย่างไวครับ <laughs> ดัน นี่อุ้ย wave เดียวแตกทุกคน wave เดียวเขาโดนปลาไถแตกนะครับ เออ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย มันมีอนาคตนะเนี่ย สารภาพเลยว่ายังไม่ได้ลองเล่นนะครับหืมเฮ้ย จริงอะ wave เดียวดันเขาแตกกันเหรอวะ <laughs> cool time อยู่ที่ประมาณเก้าวิเองนะครับ ระหว่างที่อ่ามัน cool time ในรอบเกมนะครับ เร็วมาก อืม เฮ้ยทำมันเล่นไปนะ ตาฝาดเปล่าวะเนี่ย อันดับเขาก็เท่ากับเรา เออ แสดงว่า ทีมพอๆกันด้วย แล้วเป็น Dark โกโก้ด้วยนะครับ เฮ้ย งงจริง งงจริง ตาแรกก็ โอ้โห สิบถ้วย ขนนกยังไม่ได้ใช้ด้วยนะ ทำเป็นเล่นไปนะครับ ทีมเขาเป็น meta ทุกคน เฮ้ย damage น้ำแข็งเราแรง อันนี้ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าใส่โจมตี นางฟ้าเราล้านสามล้านสี่โอ้โห ใช้ได้ว่ะ ตาแรกก็เปิดสวยนะครับ เดี๋ยวช่วยกันนับนะว่าเราจะแพ้กี่ตา อ่ามาที่คนนี้นะครับ master สอง เอาอย่าไปกลัว เป็นสอง legend เหมือนกันด้วย แต่เขาน่าจะเป็น Dark โกโก้นะครับ อันดับ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับ นางฟ้า โอ้โหเขาก็เร็วใช้ยอดเหมือนกัน แต่ว่าเราน่าจะไวกว่านะครับ อ่ะโอ้โห โอ้โหหืมอันนี้จุกๆเหมือนกันนะครับ Work ไหม work ไหม อือหือ โอ้โหจังหวะไม่ได้ว่ะเมื่อกี้ไปตีตอนเขาแบบเพิ่มเลือดพอดีนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งแตกนะฟ้าเอ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นแกะแกะแกะโอ้ยแกะไม่ทันนะครับทุกคนไม่เป็นไรครับแช่ไปดัน นางฟ้าระเบิดเฮ้ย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 ได้เว้ยได้เว้ยทุกคนโอ้โหดักโกโก้ไม่เอาว่ะ ก็ โดนนะครับ <laughs> โอ้ยลุ้นโคตรมันนะครับทุกคนทีมนี้ อืมเฮ้ย ตอนนี้แพ้แต่แม่งดูดีมีอนาคตว่ะทุกคน ดูสถิตินะครับ damage ก็ไม่ห่างกันจนเกินไปนะ อืม และเป็นการสู้กับ meta ถือว่ารับมือได้ดีมากๆนะครับเอาใหม่เอาใหม่ เอามากันที่คนนี้ แต่เขาอยู่แค่ สองพันสองร้อย เองอะ อันดับน่าจะน้อยกว่าเรานะครับ นั่นไง สามหมื่นสี่พัน ไปจัดไปครับ เออ skill อย่างไวครับคนนี้น่าจะเป็นนางฟ้าสายโจมตีโอ้โห wave เดียวแตก ทุกคนถ้าเป็นทีมทั่วไป wave เดียวแตกนะครับเนี่ยอย่างเถื่อนนะ อืม เฮ้ย อาจจะดูเวอร์นะแต่ว่าไม่เคยเล่นไงนางฟ้าสายจุไอสาย cool time เนี่ย เท่จริงว่ะ เอ้ยโอ้โห น่าสนใจมากๆนะเอาไปต่อยอดมากๆนะครับทุกคน เอาเรื่อง สี่ถ้วย <laughs> เดี๋ยวดันขึ้นสักมาสองเลยดีกว่ามันแต้มเท่าไหร่วะมาสองเนี่ย จะไหวไหมวะอันนี้ ไอ้ถ้วยเขาน้อยไปเนอะเราไม่ตีอันนี้เป็นดูทรงแล้วน่าจะเป็นแนวสตันนะครับขออนุญาตกดหนีนะไม่งั้นมันจะนานเฮ้ยเอางี้ดีกว่าจะได้ไม่เสียเพชรไปตีทีมตั้งรับกันดีกว่า ทีมป้องกัน ที่เราแพ้เขานะครับ โอ้นี่เป็นหนึ่งแทง master หนึ่งไม่น่ารอด เอาที่มันพอๆกันอ่านี่ไงเป็นดาร์โกโก้ราชินีนะครับจัดไป ขอดูหน่อยดิว่ามันจะสุดไหม อืม combo ดูดีมีอนาคตนะครับ ฟ้า stun เออ stun ไวกว่าเขาแตกไม่แตกไม่แตกไม่เอ้ยอุ้ยแกะเกือบแตกอะดิ wave เดียวมีแบบเฉียดตายนะครับถ้า wave แรกแตกได้เนี่ยโคตรโอ้โหโคตรสบายอะ อ่าระเบิดต่อแต่ว่ามันชอบไปตีตอนที่เขาเพิ่มเลือดพอดีนะครับ อาจจะเร็วไปนิดนึง แต่สะใจมากครับทุกคน บอกเลยว่าโคตรสะใจอ่าระเบิดนี่เขาช่วงหนึ่งนาทีเราเป๊ะๆเลยว่ะแช่ต่อ แต่เอแคเขาโอ้โหเอแคมันน่ากลัวมากดัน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 โอ้โหเกือบแตกโอ้โหนิดเดียว damage มันไม่พอนะครับทุกคน อ่า damage มันไม่พอ แต่ถ้า อาจจะไปเพิ่มไอ้นี่ก็ได้นะเพิ่มราชินีเป็นสัก damage สักสามเม็ดแล้วก็ cool time สักสองเม็ดเนี่ยผมว่าเล่นได้แน่นอนนะครับทีมนี้ ไม่แย่เลย สวยงามมากครับ อ่ะซีรอน ไอดีนี้ก็ไม่ค่อยได้ลุยแรงเลยแต่มันงอนเอา <laughs> นี่ครับไป เป็นเพียวหรือเปล่าเมื่อกี้ ลืมสังเกตนะครับ หนึ่งสามสองสามนั่นไงเป็นเพียวด้วย เอาเรื่องแล้วเว้ย ไอ้เอ้ย แตกเพียวแตก ด่าน โอ้โห เกือบ โอ้โห เว็บเดียวมีตัวตาย คือถ้าเป็นทีมทั่วไปแล้วไม่แข่งจริงนะครับ เจอนางฟ้าสายคูลไทม์เนี่ยตีกระจุยเหมือนกันนะ ทำมันเล่นไป อ่า อาจจะเป็นที่ผมเซตป้าแบบค่อนข้างเร็วด้วยมั้ง พอแช่เสร็จ ราชินีแช่ต่อ แกะ stun แล้วป้าแม่งไถ่ทีเดียวกระจุย combo เราไวมากแต่ว่าอาจจะเสียจังหวะนิดนึงเวลาเจอกับทีมที่เป็นแว่นตานะครับ มันจะตีไปติดแว่นตาเขา อืม จังหวะเพิ่มเลือดพอดีก็เหมือนแบบตีไม่เข้าอ่ะ อ่า สุดยอด เยี่ยม ทีอย่างนี้ชนะ <laughs> อ่า เรียบร้อยอาจจะมีถึงสิบถ้วยนะครับทุกคน แล้วเป็นทีมที่เขามาตีเราด้วย สิบถ้วยไหม โอ้โห สิบเอ็ดถ้วย <laughs> ใช้ได้จริงๆ ผมว่าใช้ได้แต่ว่าต้องไปต่อยอดเพิ่มนะ ราชินีเนี่ยอาจจะใส่เป็น อ่า โจมตีสักสามก็ได้ ออฟลองเอาให้เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมว่าทำได้ เชื่อไหม มันทำได้เว้ย เนี่ย อันนี้ยังไม่ค่อยมีออฟลองเลย ที่เป็น cool time นะครับ มีแต่ไอ้สองชิ้นนี้ ไปเพิ่ม damage มันดูดีมีอนาคตมากครับ อันนี้เป็นการลอง test พอประมาณนะ เออ มันอาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ แต่ถ้าจัดดีๆแบบโคตรดีอ่ะ เพิ่มลดความสายให้แกะนิดนึงอาจจะเอาเรื่องนะครับทุกคน อ่ะ คนนี้หมื่นกว่า แต่ว่าเขามีโกโก้ การ stun ว่ะ ชิบหายละ เอ้ย โอ้โห แกะโดนขัด skill ด้วย โดนบอกวะ อ่ะ ไม่โดนนะครับ นี่ เทียบกับเขาดิ เราแพ้ทางเขานะเนี่ย แพ้ไอ้โกโก้เขาแต่ว่าได้เรื่องความไวนะครับ อุ้ย โอ้โห แกะเลยนิดนึง อย่าเพิ่งเอแคมใจเย็น เอแคร์ นางฟ้าต้องได้ตีอะ ถ้าไม่ได้นี่เละ โอ้โห เอ้ย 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 โอ้โห damage มันไม่พอ และทีมที่เป็นแว่นตานะครับ ทีมเราค่อนข้างจะแพ้ทาง เพราะว่า อ่า เดี๋ยวให้สังเกตอีกรอบหนึ่ง นางฟ้ากับแว่นตาเนี่ยมันจะตีไปชนกัน จังหวะแม่งไม่ได้จริงๆครับทุกคน ลบนะครับ แต่บอกตรงว่าแม่งดูดีมีอนาคตมาก อ่ะ นี่นะแว่นตาเดี๋ยวผมตีให้ดูเลย ว่ามันจะชนกันจริงๆ จากที่สังเกตมานะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเวฟสองนะ ตอนที่นางฟ้าระเบิด เฮ้ย คนนี้ทีมแปลกมาก เหมือนเป็นทีมเก่าที่ผมเคยใช้เลยหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวรอสังเกตนะครับ นางฟ้าระเบิดเนี่ย มันจะติดแว่นตาเขา แป๊บนึงเนี่ย เมื่อกี้ไอ้แต่ว่าคนนี้เขาไม่ใช่เคปไง คูทางมันเลยแบบเหลื่อมๆกันถ้าเป็นทีมทั่วไปนะจังหวะที่นางฟ้าระเบิดอะแว่นตามันจะติดทันทีเลยครับทุกคน เออ อันตานี้ยังไม่เห็นไม่เป็นไร ชนะไหมชนะไหมอื้อหือเขาจัดแปลกๆว่ะ แต่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ น่าจะรอโบนัสจากการที่ฆ่าเราตายหรือเปล่าเราใช้กระต่ายนะครับ เพิ่มเลือดแต่เล่นยากเดี๋ยวนี้ เล่นยากจริงๆอู้แต่ว่าเขาอึดมากนะผ่านไปเข้าสู่อ่าเข้าสู่ช่วงสามสิบวิ ยังแข็งอยู่ยังไม่ตายเลยเนี่ย <laughs> จะอึดไปไหนวะเนี่ย โอ้โห อันดับ หกพัน กว่าทีมเขาน่าสนใจว่ะเดี๋ยวขอลองดูหน่อยดิ เนี่ยเออเพื่อนๆไปลองจัดได้นะครับ รู้สึกว่าเขาจะอึดมาก เอาเรื่อง ไปดูกันดีกว่า อันนี้เป็นแท้งเดี่ยวเอ้ยน่าสนใจว่ะทุกคน เป็นแท้งเดี่ยวขอลองหน่อยขอลองหน่อย มึงมา หนึ่งสี่เจ็ดห้าสองนะครับคนนี้ โอ้แล้วเป็นโอ้โห damage สามด้วย เอ แค ชิบหายแล้วครับทุกคนเฮ้ยไม่แข็งจริงมึงกระจุย ไม่แข็งจริงมึงกระจุยนะครับแท้งเดี่ยวเนี่ย patch หลังๆคือตัว damage แม่งโกงกันทุกตัวเลย ก็กินนิ่มนะครับตานี้ ไม่เท่าไหร่ หก ป้าส่วนใหญ่ทุกคนก็จะใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับอันนี้ก็เลยแหวกแนวนะเผื่อใครแบบงงว่าทำไมใส่แบบนี้นะครับ อยากลองอะไรที่มันแตกต่างอ่ะเบื่ออะไรเดิมๆนางฟ้าก็ fix มาตลอดอะต้องเป็น สิบเอ็ดจุดแปด สิบเอ็ดจุดเก้า ขึ้นไปมันก็เบื่อแล้วใช่ไหมเล่นแต่เดิมๆครับเราต้องเราต้องอย่าเหมือนคนอื่น เป็นเพียวนะครับทุกคน อ่านี่ไงดาโกโก้ ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะติดแว่นตาเขาอะ และไอ้พวกใช้สมบัติแว่นตาเยอะด้วย <laughs> สามพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ เดี๋ยวรอดูเว็บสองนะครับ แว่นตาส่วนใหญ่แม่งจะติดพร้อมกับนางฟ้า เนี่ยแต่เพื่อนๆเราสังเกต เนี่ยเห็นไหม เป๊ะเลยเขาเพิ่มเลือดแล้วเราเพิ่งจะได้ตีโอ้โห ไม่เกิดประโยชน์เลยนะครับ อย่างเซ็งเลยว่ะดังนั้นถ้าจะใช้ทีมนี้ควรจะหลบสมบัติแว่นตา ดูจะค่อนข้างไร้ประโยชน์นะครับเวลาเจอกัน แต่เราก็สู้ได้อยู่นะ แต่ damage มันน้อยไปหน่อย ตามที่บอกครับไปต่อยอดเอาเองอาจจะใส่ราชินีเป็น damage สี่ก็อาจจะได้เหมือนกันอันนี้ไม่รู้นะครับเดาๆเอา เจอ เอ แค อาจจะเหนื่อยนิดนึง โอเค ชัดเจนนะครับ แพ้ทางแว่นตา เนี่ยถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ไง การเล่นเราก็ต้องสังเกตนะครับว่าเออมันมันจังหวะมันเป็นยังไง ถ้าคนที่เล่นมานานแล้วเนี่ยน่าจะวิเคราะห์ได้เออว่า ทีมเรามัน cool time ไวไปช้าไปอะไรยังไงเนี่ยดูเป็น แต่เป็นมือใหม่อาจจะแก้ยากนิดนึงนะครับ ก็เอาใจช่วยนะ ค่อยๆดู เป็นแท้งเดียวผมว่าไม่รอด wave เดียวน่าจะปิว เกือบปิวแล้ว เห็นไหม แต่ว่าคนนี้ก็แข่งเหมือนกันนี่ว่า ท็อปปิ้งดีนะครับคนนี้ ที่ที่ที่ไปแช่ต่อแต่ไม่มี damage <laughs> ลบนิดเดียวเองครับทุกคน เขาเน้นๆใส่เราเลย ทีเดียวเรากระจุยแต่เราเน้นหลายรอบนะครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห ขอเถอะ โอ้โห นิดเดียว ทุกคน เออ มันตึงจริงๆเว้ยสาย cool time อ่ะ เอาเข้าไป มึงเอาเข้าไป แช่ต่อนะครับ ไถ ไถ เออ เรียบร้อย เขาอึดมากคนนี้ อันดับสามหมื่นแปดนะครับ ยังเอาเรื่องอ่ะ หรือทีมเรามันเน่า ก็ไม่แย่นะ โอ้โห มันตื่นมาตีต่อกันทุกคน สี่ล้านกว่า อันนี้เถื่อนจริง เน้นรอบ skill ที่รวดเร็วนะครับ อีกสี่ใบเหรอ คนนี้เราน่าจะติดแว่นตาเขาแหละดูทรงแล้ว ไอ้ตำราสองแทงเนี่ยโดนตลอดนะครับ ไวเหมือนกันมา นอกจากจะแพ้แว่นตาแล้วรู้สึกว่ายังแพ้ เอ แค ด้วยนะครับ จากที่ดูดูมานะ เนี่ย เอ แค เขาจะโคตรเน้นใส่เราเลย แล้วเราก็ใช้เป็นแว่นตา เอ้ยใช้เป็นขนนกนะครับอาจจะแพ้นิดนึง ไม่ใช้แว่นตา อ้าวไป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 โอ้โห ดูดิ ติดโล่เขาทั้งนั้นเลย ตีได้เยอะจริงแต่ติดโล่นะครับ <laughs> อ่าก็ถือว่าเป็นการลองทีมที่ได้อะไรเยอะมากนะครับ ได้อะไรเยอะมากจากทีมนี้นะ ไม่เคยเปิดโลกมาก่อน แต่เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยลองแบบนี้ เพราะว่าเล่นเกมนี่ก็ตามที่บอกอะรู้กันแค่ว่านางฟ้าต้องมี damage นางฟ้าต้องมีนู่นนี่นั่น ไม่เคยลองกันแบบเจาะลึกนะครับ เดี๋ยวอีกตาหนึ่งแล้วกัน ลองที่ไม่ใช่แว่นตาสิ หาขนนกกันดีกว่านะ แว่นตาอีกแล้วว่ะ ขนนกสองแท้งมา ไม่เจอนะครับ แต่รีเรื่อยๆเลย จนกว่าจะเจอ ตีทั้งทีต้องตีให้รู้นะครับ ไม่รู้เราจะตีทำไม โอ้โห เจอแต่แว่นตานะครับทุกคน เอาอะไรไปสู้เขา นี่อ่าเป็นสองแท้งขนนก ดูหน่อยดิมันจะเอาเรื่องไหม แต่ส่วนใหญ่แก่เราจะแตกนะ แล้วก็ฟื้นมา ผมว่ามัน ก็ดีแหละ แต่ว่าถ้าเป็นนางฟ้าหรือว่าราชินีฟื้นมา มันดูจะมีประโยชน์มากกว่านิดนึง <laughs> อ้าว เวฟเดียวแตกนะครับทุกคน คนนี้ โอ้โห ฟุกเลยว่ะ นาน แชะ ตึงตึง ดัน บัฟต่อ โอ้โห เคปเขาก็แข่งเอาเรื่องเหมือนกันนี่ว่ะ เออ ไม่ติดโลมึงแตกแน่ เวฟหน้า เรียบร้อย แชะ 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 เออ ดันทีๆนะ เรียบร้อย โอ้โห เรา skill โคตรไวนะครับทุกคน ไหลลื่นมากเห็นไหม พอไม่ใช่แว่นตาเนี่ย โอ้โห โคตรสบาย แพ้แว่นตาชัดเจนนะครับ สิบถ้วยอ่ะ อันดับก็ดีกว่าเราด้วยนะ อ่ะ อีกตาหนึ่ง อีกตาหนึ่ง อยากจะเจอ อุ้ย มีพาเฟ่ เอ้ย ไม่ใช่พาเฟ่ อ่า อะไรวะ จำชื่อไม่ได้ ลาเต้ <laughs> โอ้โห ไม่ได้ใช้นานจนลืมชื่อนะครับ ลาเต้ หาขนนกอีกสักตา ไม่เจอราชินีขนนกเลยวะ ไอ้ซัมมอนนี่อยากจะหวดมากเลยนะ แต่ว่า <laughs> ยังไงอยู่ มันแพ้ทาง เอ้า กดผิด เปลืองเพชรมาก ไม่เจอแล้ววะเพื่อนๆ อ่ะ ถ้ารอบนี้ไม่เจอพอแล้วนะ อ้าว เจอพอดี ไป เป็น เมตาเก่ามากๆนะครับทีมนี้ เขาใช้เป็นนั่นไง เพียวราชินีนะครับ แตกไหมเว็บเดียว ไถ โอ้โห ไถต่อนะครับ ก็ยังได้อยู่ เนี่ย มันไม่มีตัวมาขัด skill เราแบบ เราก็โจมตีเลือดเขาได้เรื่อยๆนะครับ ค่อยๆตอดไป เขาสู่กลางๆเกมเนี่ย โอ้โห สบายครับ แต่เขาได้เรื่องโล่ไง อ่ะ อืม เอาดิ เอาดิ ราชินี น่าจะปิดเกมได้แล้ว ปึ้ง เรียบร้อย ก็เข้าท่าเหมือนกันนะครับ อืม ทีๆไป ประมาณนี้นะครับ สำหรับการลอง อานางฟ้าสายคูลไทม์ล้วน ก็ส่วนตัวเราคิดว่ามันดูดีมีอนาคต แต่ว่ายังคงขาด damage อยู่นะครับ นี่ จากที่สังเกตมาคือ มันเนี่ย ไม่มีพลังโจมตีเลยใช่ไหม ก็เน้นแค่ออก skill ไว stun บ่อย ถ้าไปเจอตระกูล อ่า โกโก้ หรือว่าตัวการ stun อะไรพวกนี้นะ เหนื่อยชิบหายเลยสู้เขาไม่ได้ แล้วก็เจอแว่นตาเนี่ยอาจจะเล่นด้วยยากนิดนึง ถ้าจะทำให้ดีนะครับ ผมแนะนำว่าไปเพิ่ม ไอเนี้ยเป็นโจมตีสักสี่ได้เลย เออ อาจจะเข้าท่านะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปลองเอาเอง อ่ะ เป็นโจมตีสี่ หรือจะเป็นโจมห้าเลยก็ได้ เพราะว่า อาจจะดี อืม ไปต่อยอดกันเอา อ่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย